คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีต้องมีผู้ปกครองให้คำแนะนำ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับผมสวัสดีครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบมาเจอกันนะครับ กับแอดจำนอง พาม่วนนะครับ วันนี้ก็ตรงกับ วันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับ วันที่ 14 นะครับ วันที่ 14พรุ่งนี้วันที่ 15 นะครับ ก็มีแนวทาง นะครับของลาวพัฒนานะครับ ของเซียนบ้านนอกนะครับ มาฝาก FC ทุกคนทุกท่านคือเก่านะครับเนาะ นะครับคือเก่านะครับเนาะสูตรก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละ FC นะครับ เซียนบ้านนอกก็ให้ไว้ที่1นะครับเลขเรียนไปที่1กับ6แล้วก็8 1 6 8เด้อนะครับเนาะ จับคู่ก็มี11นะครับเนาะ17 18 19 65 64 67 69นะครับ80 82 83 86นะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับ ว่าเซียน บ้านนอกนะครับ วงกลมให้ตัวไหนนะครับเนาะให้ตัวไหนนะครับ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าชอบก็จัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านไปก่อนนะครับ วันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่ <laughs> นะครับเนาะวันศุกร์นี่ไม่ชอบเดี๋ยววันจันทร์ค่อยว่ากันใหม่นะครับ ถ้ามีเวลาก็จะลงให้เหมือนเดิมนะครับเนาะติดตามมาให้คือเก่านะครับเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าช่วงนี้ก็อยากเป็นยากๆจักหน่อยนะครับเนาะถ้าลงไม่ทันก็จะเป็นคลิปสั้นเด้อนะครับเนาะจะเป็นคลิปสั้นนะครับ เป็นคลิป short นะครับถ้าเกิดว่าทาง YouTube ไม่ทันก็จะเป็นคลิป short คลิปสั้นนะครับเนาะ ก็ให้ FC ทุกคนทุกท่าน กดติดตามไว้นะครับเนาะนะถ้าคลิป short มันขึ้นมาก็จะได้เห็นนะครับเนาะเพื่อเอาไป เปรียบเทียบนะครับแล้วก็เอาไปจัดซื้อกันนะครับเนาะถ้าเราชอบเราก็จึงจัดไปนะครับเนาะหรือว่าถ้ามันตรงกับ เซียนที่เราดูมาหรือว่าตรงกับใจเราจะซื้อนะครับ ก็จัดไปนะครับเนาะถ้าเราไม่ชอบเราก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะครับเนาะเป็นแค่แนวทางแค่นั้น นะครับไม่มีใครสามารถเรารู้ได้นะครับ ว่ามันจะออกตัวใดนะครับเนาะ FC เอาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าเซียนบ้านนอกนะครับจะวงกลมให้ตัวไหนนะครับเนาะเพื่อไม่เสียเวลานะครับในการรับชมนะครับอ่ะไปดูกันเลย ครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ วันนี้ก็ตามมาให้แล้วเด้อนะครับเนาะมาดูกันเลยนะครับว่า เซียนบ้านนอกนะครับเซียนบ้านนอกนะครับ นะให้ไว้นะครับเนาะเลขเด่นนะครับ168นะครับ1แล้วก็6แล้วก็8นะครับ สลับแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับเซียนบ้านนอก15เดือน11 67นะครับเด่น168นะครับเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะครับว่า เซียนนะครับบ้านนอกนะครับให้ตัวไหนกันไว้นะครับเนาะนะครับ แล้วก็วงกลมตัวไหนนะครับถ้าชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับหรือว่า FC ไม่ชอบหรือว่าชอบตรงกับที่ใจเจ้าของFC ว่าจะซื้อก็จัดไปนะครับถ้าไม่ตรงใจ FC ก็ผ่านไปก่อนนะครับเนาะวันจันทร์ค่อยว่ากันนะครับวันศุกร์นี้ไม่ซื้อก็บ่เป็นหยังนะครับขอให้กดติดตามไว้นะครับเนาะขอให้กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปนะครับวันจันทร์หรือวันอังคารพุธอะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ ที่ทางแอดได้ลงไปนะครับมันก็จะมาแจ้งเตือนนะครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านได้เห็นได้ขึ้นได้เตือนกันนะครับเนาะ มาดูกันเลยว่า เซียนบ้านนอกจับคู่ตัวไหนกันบ้างนะครับมาดูกันเลยนะครับหนึ่งก็คือ หนึ่งก็มี 11 17 18นะครับ FC เอา19นะครับ65 64 67 69นะครับเนาะ80 82 83 86นะครับเนาะ ก็มีอยู่14คู่6 4 32คู่นะครับ FC นะครับเนาะ ก็มี11 17 18 19 65 64 67 69 80 82 83 86นะครับเนาะ นะครับนี่ก็คือเป็นแนวทางนะครับของ เซียนบ้านนอกนะครับเนาะ FC ท่านใดนะครับ ชอบนะครับ จัดไปเลยนะครับเนาะ คันไม่ชอบก็ผ่านไปก่อนนะครับ2นี่นะครับเบอร์นะครับเบอร์ของแอดนะครับเนาะถ้าเซียนท่านใดนะครับอยากเอา แนวทางนะครับมาลงนะครับ FC ทุกคนทุกท่านก็ติดต่อได้เลยนะครับนี่ครับเนาะ จำนองพาม่วนนะครับ0625397669นะครับเนาะเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับเนาะเบอร์ทางแอดจำนองพาม่วนนะครับเนาะ FC นะครับเนาะก็ถ้าผู้ใดมีแนวทางดีๆนะครับเนาะที่จะมาฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับเนาะ0625397669นะครับ FC ทุกคนทุกท่าน นะครับเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับเนาะเบอร์ดีเบอร์เดิมนะครับสำหรับแอดจำนองพาม่วนนะครับเนาะนะครับก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับวันนี้เซียน บ้านนอกก็ปล่อยมาให้แล้วนะครับวันที่15เดือน11 67นะครับเนาะก็มีเด่น1 6 8นะครับนี่เลขเด่นเด้อนะครับ FC นะครับเนาะ มาดูเลขจับคู่กันนะครับ11 17 18 19 65 64 67แล้วก็69 80 82 83แล้วก็86นะมาดูกันซิว่า เซียนบ้านนอกวงกลมให้ตัวไหนมี11อ้าวเลขเบิ่นเลยนะครับเลิกเลย19 64 83 86นะครับ1 2 3 4 5 5คู่นะครับเนาะ เซียนบ้านนอกวงกลมให้5คู่นะครับ1 1 1 9 6 4แล้วก็8 3 8 6นะครับวงกลมให้ นะครับ5คู่เด้อนะครับเนาะ FC นะครับนะมันออกได้เบิร์ดนะครับตัวไม่ได้วงกลมก็ออกได้เด้อ FC นะครับเนาะ นะก็ ใช้วิจารณญาณนะครับนี่ครับ11นะครับ4 6 4กลับด้วยเด้อนะครับกลับด้วยนะครับ FC นะครับ กลับด้วยชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นแล้วก็กลับด้วยนะครับ FC นะครับชอบตัวไหนซื้อตัวนั้นแหละครับกลับด้วยเด้อนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่มีใครรู้นะมันจะออกตัวตรงก็ออกตัวกลับนะครับ หรือว่าบ่ออกเลย <laughs> นะครับเนาะเซียนให้มาแบบตามสูตรนะครับเนาะ ไปตามสูตรนะครับไปตามสูตรนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเนาะมันก็มีเข้ามีหลุดนั่นแหละนะครับ FC นะครับก็ให้ทุกคนทุกท่านนะครับก็ใช้วิจารณญาณก็แล้วกันนะครับเนาะ นะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับก็เป็นแค่แนวทางนะครับเนาะลาวพัฒนาเซียนบ้านนอกนะครับ15เดือน11 67เด่น168นะครับอ้าวลืมไฮไลท์ตัวนี้168ไฮไลท์นี้ก่อนเด้อนี่ครับ นะ168นะครับ จับคู่นะครับ11 17 18 19 6 5 6 4 6 7 6 9 8 0 8 2 8 3 8 6นะครับออกได้ทุกตัวนะครับเนาะถ้าสูตรตัวนี้ไม่ผิดนะครับ นะตัวที่เราไม่ได้วงกลมก็ออกได้นะครับเนาะ FC นะครับ นะมันก็ออกได้เบิดนะครับ ก็ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเนาะ FC ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เนาะก็กดติดตามไว้นะครับเพื่อไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ นะที่แอดเอามาลงนะครับเนาะแอดจะลงให้ทุก วันจันทร์พุธศุกร์นะครับแล้วแต่นะครับเนาะถ้ามีเวลาก็ลงให้นะครับไม่มีเวลาก็จะเป็นคลิปสั้นนะครับเนาะ FC นะก็ขอให้กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับเนาะขอให้กดติดตามไว้ก็แล้วกัน นะเพื่อจะไม่ได้พลาดนะครับเนาะจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆนะครับเนาะเพื่อแอดมีแนวทางดีๆมาฝากนะครับเนาะสำหรับแนวทางของรัฐบาลไทยก็ลงไปแล้วนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นแม่บัวกดฟันแม่นแม่ร้อยเอ็ดนะครับแล้วก็เซียนลุนนะครับเนาะ นะครับ นะก็เหลืออยู่ของพวกเซียนอุดรผมยังไม่ได้ลงเลยนะครับเนาะ FC นะครับพรุ่งนี้จะได้ลงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เพราะว่าพรุ่งนี้ก็ยังไม่ว่างนะครับเนาะ เอาเดี๋ยวถ้ามันว่างก็จะลงให้เบิดนะครับไม่ว่าจะเป็นของเซียนอุดรเซียนกทมนะครับคนโคราชนะครับเนาะ นะหลายๆคนหลายๆเซียนนะครับเนาะก็จะลงให้ FC คือเก้านั่นละนะครับเนาะ นะครับคันไม่ทันก็คลิปสั้นนะครับเนาะตามนั้นนะครับเนาะ เอาวันนี้ก็ขอให้ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ มีโชคมีลาภกันนะครับเนาะวันที่15คือวันพรุ่งนี้เด้อนะครับ สองทุ่มครึ่งก็ขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ถูก ตรงๆนะครับ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเด้อนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ